อาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับ คนชอบชอบชอบพูดชอบคุยมาอีกแล้วครับ เมื่อกี้นั่งดูข่าวนะครับ ผมก็เคยพูดเรื่องนะครับ เรื่องขอทาน นะครับ เราเข้าใจนะครับว่าเราเป็นเมืองพุทธนะครับ คนใจบุญเยอะนะครับทำบุญทำทานคิดว่าเสียเงินบาทหนึ่งห้าบาทหรือสิบบาทนะครับ หรือใจดีหน่อยยี่สิบบาท บางคนให้เป็นร้อยนะครับ อันนั้นนะครับคือจิตใจจิตสำนึกที่ดีของคนที่ให้ นะครับ เขามาให้แล้วมีความสุข แต่การให้ของคุณนะครับ ในมุมมองหนึ่ง คือความผิดนะครับ ความผิดทางจิตวิทยา เพราะคุณสนับสนุนให้คนเหล่านี้นะครับ งอมืองอเท้า นะครับ บางคนอาจจะพิการไม่มีมือมีเท้านะครับ แต่เราพูดภาษาไทยว่างอมืองอเท้า ไม่ทำมาหากินนะครับ เขาเรียกว่าไม่ทำไม่ทำงานนะครับ ไม่อะไรง่ายๆ มานั่งขอทานกัน นะครับ ตอนนี้ข่าวข่าวออกมาแล้วครับว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่คนประเทศเรานะครับ เป็นประเทศตอนนี้ขอเรียกขอทานจีน นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจับอยู่นะครับกำลังสาวถึงองค์กรนะครับ หรือว่าแก๊งของของกลุ่มพวกนี้ แล้วก็ในเนื้อหาข่าวนะครับ ผมบอกแล้วครับพวกเขมรพวกลาว หรือพม่าหรือคนชายแดนหรือคนรอบ ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับ เข้ามาขอทานกันเยอะนะครับ มาทำให้สภาพสังคมเราดูเลอะเทอะดูสกปรกนะครับ ไปนั่งอยู่ตามสะพานลอยนะครับ ผมอยู่พระรามสอง นะครับสะพานข้ามนะครับ ระหว่างห้างสองห้าง นะครับ แต่มีขอทานนะครับ มีมีอุ้มลูกอุ้มหลานอุ้มอะไรทำมอมแมมมอมแมมมานั่งขอทานอยู่ นะครับ เป็นคนต่างด้าวนะครับ ไม่ใช่คนไทย ก็คือทางที่ดีคือว่าอย่าให้เลยแม้ละบาทเดียวก็อย่าให้คุณสนับสนุนคนเหล่านี้ ให้เกิดอาชีพนะครับง่ายๆนะครับ คุณสงสารแต่จริงๆแล้วคุณทำบาป นะครับ คุณสนับสนุนคนที่คนคนที่ทำบาป คนที่เลว คนที่ซ่อนเงื่อนซ่อนปมนะครับ แนว มิจฉาชีพนะครับ คุณเป็นคนบาป นะครับ ผมเคยเตือนแล้วนะครับ การช่วยเหลือคนดีครับ การให้ทานคนดีครับ แต่ให้แล้วต้องให้คนที่ น่าจะให้น่าจะช่วยเหลือจริง ๆนะครับ ข่าวออกมาแล้วนะครับ ตาสว่างกันนิดนึง นะครับ ไม่ใช่เราใจดำนะครับ แต่ว่าเราอยากสนับสนุนคนพวกนี้ทำให้สังคมบ้านเราดูเลอะเทอะนะครับ มีขอทานมานั่งอยู่นะครับ ตามสถานที่เจริญนะครับ หน้าห้างสรรพสินค้า หรือตามสะพานลอยต่างๆ ที่มีคนเดินพลุกพล่านนะครับทำให้บ้านเราดูสกปรกนะครับ เพราะเราไปคนที่ให้เนี่ยเป็นคนสนับสนุนทางอ้อมนะครับ อย่าให้นะครับ อย่าไม่ได้บาปครับ แต่ว่า คุณสนับสนุนคนเหล่านี้แล้วมันก็มากขึ้นนะครับ มันก็จะมีองค์กรขึ้นมานะครับ พวกแก๊งนะครับ ที่ว่าเอาคนนะครับไปทำให้พิการนะครับ อย่าง แก๊งขอทานจีนนะครับ บางคนโดนตัดมือนะครับ บางคนนะครับโดนน้ำร้อนราดหน้าโดนอะไรทำให้ดูน่าสงสารนะครับ หยุดนะครับ เราต้องหยุดก่อนนะครับก่อนที่ มันจะขยายวงกว้าง เราตัดวงจรโดยการที่เราไม่ให้นะครับบาทเดียวก็อย่าไปให้นะครับ สงสารได้นะครับสงสารคนที่น่าสงสารช่วยเหลือคนที่น่าจะช่วยเหลือนะครับยังมีคนจนอีกเยอะแยะที่ควรจะช่วยเหลือหรือไม่ก็บริจาคไปที่อะไรนะครับยูนิเซฟนะครับซื้อน้ำนะครับซื้อผงที่ทำให้น้ำสะอาดนะครับที่เขาโฆษณาอยู่ นะครับ วันละตกเท่าไหร่วันละสิบบาทนะครับ หรือว่าใจบุญหน่อยก็เดือนละสามร้อยนั่นแหละคุณได้บุญแน่นอนนะครับช่วยคนที่เขาทุกข์จริงๆนะครับในต่างแดนนะครับในประเทศที่ว่าลำบากนะครับเรื่องเรื่องเรื่องยาเรื่องอุปโภคหรืออะไรนะสมควรครับ ก็มากล่าวบอกกันครับก็เคยออกมานานแล้วครับหลายปีแล้วเรื่องการ ให้ขอทานนะครับอย่าไปให้มันเลยครับพวกนี้พวกนี้มันบางคนบางคนนะครับเฉพาะบางคนคนไทยบางคนนะครับผู้ชาย พวกขี้เหล้าเมายานะครับไม่เป็นกลายเป็นกลายคนไร้บ้านหรือจรจัด นะครับพวกนี้อยู่บ้านไม่ได้เพราะว่าครอบครัวไม่เอานะครับอยู่แล้วไม่ทำมาหากินกินแต่เหล้านะกินเหล้าแล้วก็อาละวาดทำร้ายคนในครอบครัวคนในครอบครัวก็ cancel นะครับ anti ไล่ออกจากบ้านหรือออกจากบ้านเองนะครับแล้วมาเล่ร่อนนอนตามตรงนู้นตรงนี้นะครับ พอตื่นมาก็ไปขอทานได้เงินมาก็ไปกินเหล้ากินเหล้าเสร็จเมาก็มานอนนะครับชีวิตพวกนี้เป็นเหมือนขยะแล้วก็ขยะอันตรายนะครับไม่ใช่ขยะที่รีไซเคิลที่เก็บมาขายได้พลาสติกนะครับพวกนี้มีขยะมีพิษนะครับ เป็นก็เลยสิ่งที่มันอันตราย อย่าไปสนับสนุนครับพวกนี้นะครับต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรมครับทำก็ทำยังไงก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับก็อาจจะดูพูดหนักบางคนอาจจะไม่ชอบในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่อยากจะพูดอยากจะสะกิดอยากจะเตือนความรู้สึกของคนหลายคนนะครับที่บางครั้งการให้เพียงบาทเดียวหรือห้าบาทสิบบาทนะครับแล้วแต่ให้สงสารนั่งขอทานกลัวเขาไม่มีข้าวกินไม่ใช่นะครับ พรุ่งนี้เขาเป็นแก๊งครับพรุ่งนี้เขาเอ่อมีหัวคิวนะครับจัดนะครับเราต้องหยุดนะครับตัดวงจรพวกนี้ไปประเทศเราก็สะอาดไม่มีขอทานประเทศเราก็ดูสวยงามนะครับ ของประเทศเรานะประเทศที่เจริญนะครับหรือว่า กำลังพัฒนาจากพัฒนาตอนนี้เรียกกำลังพัฒนาแล้วกัน เราตกมาจากพัฒนานะกลายเป็นกำลังพัฒนานะครับเราต้องช่วยกันนะครับหยุดนะครับเราหยุดพฤติกรรมในการให้โดยที่เรา ให้โดยที่ว่าบางครั้งไม่เกินแรงเราจริงแต่ว่าเขาหลับหูหลับตาให้ผิดๆนะครับ ก็มาคุยกันมาพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านง่ายๆนะครับจิตวิทยาชาวบ้านนะครับก็ เขาเรียกไงเก็บข่าวสารเก็บอะไรที่มาเขามาเตือนใจมากระตุกความรู้สึกนะครับรับรู้ไว้ก็เป็นประโยชน์ครับ ก็ ช่วยเหลือคนที่ลำบากจริงๆนะครับดีครับ ครับได้ความสบายใจนะครับได้ช่วยคนคนนั้นเขาก็ จากที่เขาลำบากเขาได้พ้นความลำบากอาจจะชั่วครู่ชั่วคราวก็ดีครับ นะครับเลือกที่จะให้นะครับ สวัสดีครับกัปตันโรมครับ